สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Movie Wanderer นะครับวันนี้ JC เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับวันนี้ผมจะมา ต่อนะครับใน episode ที่ 3 แล้วนะครับรีวิวมา2 episode พูดไป 6 เรื่องนะครับพูดไปจนน้ำลายหมดแล้ว <laughs> สำหรับ แอนิเมชันนะครับเรื่องยาวนะครับของ Studio Ghibli นะครับซึ่งจริงๆมีเยอะมากนะครับแล้วก็เรามารีวิวกันทีละ 3 เรื่องนะครับใน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับเราจะมาพูดถึงนะครับเมื่อโลกได้ถูกทำลายนะครับมี pollution นะครับมีหลังจากที่เกิดสงครามมีของเสียมีมลพิษทางอากาศทำให้โลก แบบกลายเป็นดินแดนอันแห้งแล้งนะครับไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบ ปกติได้นะครับต้องไป หาจุดที่มันปลอดภัยอยู่นะครับแล้วก็จะมี
不快にオウム、
เป็นเขาเรียกว่าเป็นทะเลแห่งความ
巨大生物オウムが支配する滅亡寸前の未来世界。
เน่าเสียนะครับมากัดกินทุกอย่าง
清らかな風の吹く風の谷に、
ก็ เรื่องราวจะเล่าเรื่องผ่านตัว
心優しい少女ナウシカがいる。人類は残り少ない資源を争って戦い合い、
เจ้าหญิงนะครับ ต้องเริ่มจากนางเอกอยู่แล้วนะครับสำหรับตระกูล ของ Studio Ghibli ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
そのためにオウムの力を利用しようとしていた。
ก็ตามชื่อนะครับนาอูซิก้านะครับ เขาเป็นเจ้าหญิงที่แบบเก่งมากเก่งกาจแล้วก็อ่านทิศทางลมได้ชอบบินกับเครื่องร่อนอะไรเงี้ยก็แบบเก่งมากนะครับแล้วก็ ไปค้นพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ ระหว่างการที่มีความขัดแย้งระหว่างอีก2เขาเรียกว่า2ดินแดนนะครับจะเรียก2 เมืองหรือ 2ประเทศเป็นดินแดนแล้วกันนะครับคือแต่ละดินแดนก็จะมีแบบการปกครองของตัวเองแล้วเหมือนเขาจะตีกันจะรบกันแล้วตัวเองอ่ะดันไปอยู่ตรงกลางพอดีก็เลยไปโดนเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
オウムを怒らせない。オウムが怒ると世界は滅びる。
เรื่องนี้จะเน้นไปที่แบบเรื่องราวของคนกับธรรมชาตินะครับคนที่ทำลายธรรมชาติก็จะโดนเอาคืนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวแมลงตัวใหญ่โอเคนะแนวคิดมันค่อนข้างจะล้ำสมัยครับ ในยุคนั้นนะล้ำแบบแนวคิดมันล้ำสมัยแล้วก็ ภาพอะไรก็ไม่ได้แย่เลยครับแต่ว่ามันด้วยความที่ว่ามันผ่านมา 20-30 ปีแล้วใช่ไหมพอเราไปดูเนี่ย มันก็จะรู้สึกได้ครับว่าอ๋อดนตรีเสียงเพลงอะไรเพลงประกอบเนี่ยมันจะค่อนข้างเชยแต่ว่า ดูไปที่เนื้อหานะครับแล้วก็ลายเส้นเนี่ยต้องบอกว่าโอเคครับแบบ มันมี mechanic ที่เป็นแบบไซไฟแบบ dystopia เนี่ยอยู่แบบแฝงแบบ 100% เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบในนี้ไปลองดูได้ครับนานๆทีดูการ์ตูนย้อนยุคหน่อยแล้วก็ไปดูครับเพราะว่าเรื่องนี้ คือเขาเคยได้รับการโหวตนะในปีที่ตอนเข้าฉายสมัยนู้นน่ะในรางวัลอนิเมะกลางปีอวอร์ดนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้แบบได้รางวัลนู่นนี่นั่นมานะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นจุดที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเป็นจุดที่แบบว่าทำให้คนเห็นวิสัยทัศน์ที่โดดเด่นของเขาเลยนะครับของคุณไฮโอมิยาซากินะครับก็ลองไปดูกันเนาะสำหรับเรื่องนี้เลยครับผม Nausicaä of the Valley of the Wind ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ สำหรับเรื่องนี้เลย La Puta Castle in the Sky นะครับ
I'm not sure how I survived. I was all alone.
เรื่องนี้เข้าฉายในปี 1986 นะครับ <laughs> ยังมาในธีม 80 นะครับ
Looks like a body.
เพราะว่า
Well, the way you fell from the sky, I
ก็ ภาพยนตร์ส่วนใหญ่แอนิเมชัน
thought that maybe you were an angel or something.
ของ Ghibli ก็มีทั้งเก่า
What?
Yeah, I had to catch you.
และใหม่เนาะ ก็ตอนนี้ไล่ดูเก่าๆอยู่นะครับ
It's Laputa,
เป็นเรื่องแบบคลาสสิกเลย
a floating island.
อันนี้ก็ออกแนวแบบ
An island that floats in the sky?
ไซไฟแฟนตาซีเหมือนกันครับ
Yeah.
ใน โลกที่ห่างไกลแต่ว่า
Most people think it's just a legend, but my dad actually saw it. Nobody believed him.
จะค่อนข้างติดดินมากกว่า มันจะไม่ขนาด
I am gonna prove that my dad was no liar.
แบบโลกถูกทำลายขนาดนั้น อันนี้จะเป็นแบบว่าโลกเป็นแฟนตาซีนะครับ
My stone's glowing. It's been in my family as long as I can remember.
ตัว ดำเนินเรื่องก็แน่นอนครับ เป็นตัวผู้หญิง
Crystal is extremely powerful.
นะครับ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
There are pirates chasing us, and the army's right behind them.
คือเปิดเรื่องมาก็จะเป็นแบบ เฮ้ย มีเด็กสาวคนนึง
Somebody's got to protect your friend.
ถูก
Hmm?
It's my fault getting you mixed up in all
โจร สลัด นะครับ เข้ามาจะชิง
Kidding? This is the most exciting thing that's ever happened to me.
ของ สำคัญของเธอไปสุดท้ายก็ เธอก็หนีมาแล้วก็มาเจอกับเด็กผู้ชายคน
You've bungled things, sir, and now I must fix them.
หนึ่งแล้วก็ช่วยกันนะ
I wonder who that guy is and what he's doing with the army.
ครับผ่าฟันอุปสรรค อะไรประมาณนี้ ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ตัวแสดงไม่ใช่ตัวแสดงดิตัวหลักนะครับของเรื่องเนี่ย
To try to use the crystal's power for selfish reasons
ทั้งตัว หนุ่มแล้วก็ตัวเด็กสาวเนี่ยก็จะเป็นชื่อพาสุแล้วก็ชี
great unhappiness.
ต้านะครับ
You know, the odds are against you.
จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
Simply don't understand.
ดินแดนนะครับที่เป็นดินแดน
The same technology that kept Laputa airborne also made it a major power that once dominated the entire planet.
อยู่ใน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นดิน แดนที่ไม่มีใคร ไปได้เป็นดินแดนที่ทุกคนพูดถึงกันแล้วก็เหมือนกับมีแค่เป็น
Shoot anyone who resists!
What will we do?
ภาพวาดสเก็ตว่า
Come on.
มีเรื่องของลาพิวด้าอยู่จริงลาพิวด้าเป็น
Beyond that cloud is a floating city that no one here on Earth believes exists.
เมืองลอยฟ้า ครับ แล้ว ก็ ตัวนางเอกเนี่ยจริงๆเป็นคนที่
We're going in!
กุมความลับเรื่องนั้นมาอยู่
We have an emergency. Contact! The way to Laputa has been opened!
ต้องพยายามไม่ส ปอยครับว่าอยากให้คนเข้าไปดูแล้วก็ แบบไป
Arrest him!
Please let me come with you.
ตามเรื่องราวกันเอง
I need to save her.
จริงๆมันก็เดาง่ายแหละคือเรื่องนี้
This thing is
มันค่อนข้างจะเป็นสูตรสำเร็จนะของ Ghibli เพราะว่ามันจะมี ตัวเอกเป็นชายหญิงที่เป็นเด็กหนุ่มสาวเด็กหญิงก็จะมีพลังพิเศษบางอย่างนะครับมีเครื่องบินนะครับมีการบินลอยไปบนอากาศนะครับมีความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติมีเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็ตัวร้ายที่แบบดูเป็นเทาๆนะครับแล้วก็ ตัวร้ายที่ตอนแรกร้ายตอนหลังกลายมาเป็นดีมีการให้อภัยกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างคลาสสิก
The earth speaks to all of us.
แล้วก็ เรื่องนี้ไม่มีความรุนแรงนะ
Listen.
เด็กดูได้ครับแล้วก็ เป็นแอคชั่นแบบเบาๆอะไรเงี้ยเด็กๆก็ดูได้ผมว่าผมดูแล้วเพลินเลยอะเรื่องนี้คือผมดูแล้วก็ปกติบางทีผมดูหนังดูอะไรเงี้ยก็ทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยแต่เรื่องนี้คือแบบดูแบบโฟกัสเลยเพราะว่าค่อนข้างชอบ production แบบ production เหรอ <laughs> มันคือการวาดใช่ไหมค่อนข้างชอบลายเส้นแบบว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับเรื่องนี้เขาได้รับ มีคนซื้อลิขสิทธิ์ตอนไปฉายใน ฝั่งยุโรปฝั่งตะวันตกอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จสูงได้รับคำวิจารณ์ที่ดีนะครับก็ใครชอบแนวนี้ก็ไปดูได้ครับสำหรับ La Puta Castle in the Sky เรื่องสุดท้ายของเรานะครับเรื่องนี้ผมชอบชื่อไทยมากเลยแม้ผมจะไม่มีข้อมูลชื่อไทยตอนนี้นะครับ
アケボーナってどんな街かな？素敵な街だといいね。
うん。
ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ
古い町だって。
วันนั้นวันไหนหัวใจก็ยังเป็นสีชมพูอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ชื่อมันแบบโอ้โหเลี่ยนเหลือเกินนะครับ
あなたはさっ きの 猫くん？
Whisper of the Heart นะครับปี 1995 อันนี้ผมเกิดแล้วยังเด็กอยู่
あいつは自分の才能を確かめに行くの。
ก็ เรื่องนี้จะเป็น
だったら私も試してみる。
เรื่องราวของ
試すって何を？
ความรักนะครับของเด็กวัยรุ่นนะครับจะ
あなた。
あ、すまん。
เป็น ตัว
楽しみに待ってますよ。
นางเอกเนี่ยชื่อชิซุคุนะครับเป็น
いざ
เด็กแบบเนิร์ดๆหน่อยชอบ
男つかまつらん。
อ่านหนังสืออ่านนิยายนะครับแล้วก็ไป
ラキスラズリの鉱脈を探す旅に。
จะชอบคลุกอยู่ในห้องสมุดอะไรเงี้ย คุณพ่อ เป็น บรรณารักษ์ครับแล้วก็คุณแม่เป็นเหมือนอาจารย์เป็นครูสอนพิเศษอะไรประมาณเนี้ยก็จะอารมณ์แบบอยู่กับหนังสือเยอะนะครับส่วนตัวเอกก็จะเป็นเซจิเซจิก็จะเป็น เขา
好きな人が
ซ่อมไวโอลินนะแต่ว่าเหมือนที่บ้านก็จะมีแบบว่า
できました。
ขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็จะเหมือนจะเป็นออกแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง กว่าสองคนจะมาเจอกันมันก็จะมีเรื่องราวแบบว่าใสๆคิคุคิคุอะไรเงี้ยคือตอนผมดูเรื่องเนี้ย ผมไม่ได้อ่านเรื่องย่อมาก่อนเลยแล้วครับผมไม่ได้เตรียมใจว่าแบบโอ้มันจะหวานเลี่ยนอะไรขนาดนี้นะครับ <laughs> คือมันเป็นเรื่องราวของแบบ ความรักแหละมันเป็นเรื่องราวของความรักกันทำตามความฝันการหาแรงบันดาลใจเหมือนการหาตัวตนอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ดีนะเป็นเรื่องที่ ดูแล้วไม่แย่นะครับแต่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีพีคอะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบคือมันไม่ comedy ใช่ไหมมันก็ไม่ได้แบบ romance ไม่ได้แบบดราม่าอะไรขนาดนั้นเพราะนั้นมันจะเป็นออกแนวแบบเรื่อยๆครับถ้าเป็นกราฟก็เหมือนกับแบบไปเรื่อยๆแล้วตอนจบเนี่ยมันเหมือนถูกตัดจบอะ ก็จะแบบ อย่างนี้เลยเหรอแบบทำไมมันตัดจบจังวะมันน่าจะ เขาเรียกว่าไง time skip ไป10ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยให้รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงต่อเงี้ยแต่ว่าก็เขาเป็นการดำเนินเรื่องอย่างเงี้ยก็ต้อง respect เขานะครับ เรื่องนี้เนาะ หลายๆคนก็บอกว่ามันยังขาดอะไรไปบางอย่างแต่ผมว่าความลงตัว ของเรื่องเนี้ย คือ การทำให้เห็นว่า ชีวิตวัยรุ่นน่ะ มันก็ลงมือทำได้มันไม่ต้องรอเวลามันแบบว่า คนความรักของวัยรุ่นน่ะ มันสามารถ ไปข้างหน้าได้ถ้าทั้งสองคนน่ะ มีแรงบันดาลใจแล้วก็อยากทำตามความฝันแบบจริงๆ คือพูดมันจะออกแนวน้ำเน่าเนาะแต่เหมือนแบบเหมือนสองคนช่วยกันน่ะไปในทางบวกนะครับสังคมญี่ปุ่นจริงๆเขาก็มีปัญหาเหมือนสังคมไทยแหละครับมันก็จะมีเรื่อง ความรักในวัยเรียนมีเรื่อง เด็กเกเรมีเรื่องยาเสพติดอะไรเงี้ยแต่เหมือนพวกเวลาภาพยนตร์อะไรพวกนี้ออกมานะครับ แล้วเวลาคนดูมันจะรู้สึกว่าแบบมันได้พลังบวก พวกนี้กว่ามันได้พลังบวกนะครับจากเรื่องนี้ นะครับ ผู้หญิงก็จะ ค่อนข้างตรงหน่อยมันแบบอารมณ์แบบว่า ถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบแนว แฟนตาซีชอบความเพ้อฝันอะไรเงี้ยมันก็จะมีนะคือนางเอกเขาอ่านหนังสือเยอะใช่ไหมมันก็จะมีความแฟนตาซีของเขาถ้าเราดูใน trailer ตอนแรกผมแบบเอ๊ะมันแอนิเมชันแฟนตาซีป่ะเนี่ยคือดูแฟนตาซีมา2เรื่องแล้วอยากเอาดูเรื่องแบบติดดินบ้างนะครับก็เรื่องนี้แหละก็ค่อนข้างติดดินเลยนะครับใครชอบแนวนี้ก็ลองมาดูครับแบบ romance หน่อยเนาะก็ Whisper of the Heart นะครับไปรับชมได้ใน Netflix นี่แหละ ก็อันนี้เป็นทั้งหมด3เรื่องนะครับของ EP นี้ที่เรามารีวิวกันนะครับตอนนี้ผมรีวิวไป 9 เรื่องแล้ว
クレモーナってどんな街かな。
จริงๆ
素敵な街だといいね。
ตอนนี้ใน Netflix เหมือนจะมีทั้งหมด21เรื่องนะ
古い街だって。
ก็ จะจบที่ EP 7นะครับลองดูกันว่า ผมจะดูได้ถึงขนาดไหนนะครับก็ ไม่ได้ลำบากนะต้องบอกก่อนคือชอบดูแล้วก็แบบ
あなたはさっきの猫くん？
เพลินดีมันหลากหลายแนวดีมันจะมีบางเรื่องบาง
あいつは自分の才能を確かめに行くの。
แบบ category
だったら私も試してみる。
ที่ผมไม่ชอบจริงๆ
試すって何よ。
นะครับแบบพวกแบบ romance อะไรเลี่ยนๆอย่างเงี้ยคือจะแบบ
すまん。
ต้องทำใจหน่อยก่อนดูแต่พอดูแล้วก็ต้องดูให้จบนะครับก็ดูได้อยู่นะครับก็ใครชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็
楽しみに待ってますよ。
ใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามนะครับกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ขึ้นแจ้งเตือนมาบนฟีดนะครับจะได้มาดูช่องของเรานะครับแล้วก็ เจอกันต่อไปใน EP หน้าครับผมใคร มีคำถามอะไรอยากแนะนำก็ Comment กันมาได้ครับผม แต่วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
好きな人が。